ตอนนี้เส้นขนมจีนก็ ขึ้นได้ที่แล้วเนาะ เริ่มเรียกว่าเริ่มสุกขนมจีนเริ่มสุกแล้วครับผม ผมก็ปิดแก๊สครับผม ปิดแก๊สเสร็จผมก็เอามาเทใส่ หม้อใบใหญ่แล้วก็เปิดน้ำเย็นใส่ เป็นการล้างนอกน้ำ เทไปแล้วเทไปแล้ว จวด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  นี่ เรียกว่าเป็นการนอกน้ำ เป็นการล้างคราบที่เป็นลื่นๆนะในขนมจีนเราออก นี่เห็นไหมปรับเดี๋ยวก็เริ่มจับเป็นก้อนๆเนาะวันนี้ เดี๋ยวผมเปิดน้ำเย็นใส่ก่อนให้มันค่อย ค่อยเย็นไปเรื่อยๆ ถ้าเราจับก้อนตอนนี้เลยมันก็ไม่ได้เนาะเพราะว่า ขนมจีนมันร้อนอยู่จับก้อนปุ๊บมันจะแข็งติดตัวเลย เวลาเราทำจับกินมันจับยาก ไหนผมชิมดูสิมันจะได้ไหม ได้แล้วได้แล้วสุกแล้ว นี่ จริงโอ้ร้อนอยู่ เปิดน้ำเย็นครับผม ผมไม่ได้ใส่ถุงมือนะครับผมใช้มือเปล่าเลยแต่ว่า ทำทานเองเนาะ โอเค ขนมเส้นแยกตัวแล้วไม่จับกันเนาะไม่ติดกัน ผมก็จับก้อนครับผม จับก้อนครับผม โอ้โห แต่น้ำเราไม่ต้องปิดนะให้มันระบายความร้อนออกไปในตัว จับไม่ค่อยได้สวยครับ เพราะว่าเส้นมันสั้น เห็นไหมประมาณนี้ น่าจะได้ประมาณกิโลหนึ่งมั้งหรือ2 กิโลนะ ในห่อที่ผมใส่ไปเมื่อกี้ จับเป็นก้อนๆ ปิดน้ำก่อน น้ำท่วม ได้อยู่ประมาณ1 กิโลไม่เยอะนะ พอทานอิ่มอยู่ครับผม โอ้โห อะไรระเยอะระยะแบบนี้เนาะอุ้ย <laughs> ทำกินเองครับขนมจีน เราก็ไปซื้อเป็นเส้นมาเนาะเส้นแข็งๆอ่ะที่เขาตามตลาดตามห้างอะไรเงี้ย แล้วมันลวกแล้วก็มาจับก้อนเอาเองประมาณเนี้ย โอ้น้ำยาก็เริ่มเดือดน้ำเดือดแล้ว กลิ่นหอมมากเลย ไอ้นี่หม้อนี้ไว้ก่อนเพราะว่าเยอะแล้ว เห็นไหมครับน่าทานไหมครับผม <laughs> ดูจับก้อนเละตุ้มเป๊ะเลย ไม่เป็นไรเนาะก็อร่อยเหมือนเดิมนะครับผม โอ้โห น้ำยาเดือดปุ๊กปุ๊กปุ๊กเลย กลิ่นแบบกระดูกวัวเนาะ แบบต้มกระดูกวัวเป็นน้ำซุปกระดูกวัว หอมมากครับผม